เอาจริงๆก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยครับพี่มันเป็นสถานะที่เราไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้เป็นไม่ได้รู้สึกโสดแบบนี้มานานมากๆแล้วครับก็รู้สึกแปลกๆหน่อยครับมีการคุยกันมาตั้งนานแล้วประมาณ เดือน2เดือนได้แล้วครับก่อนหน้านั้นคุยกันตกลงกันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วว่าเราจะยังไงกันดีอะไรประมาณนี้ครับมันเป็นเรื่องของ ช่วงเวลาที่เราเติบโตขึ้นครับบวกกับหน้าที่การงานของเราในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยที่มันไปเกี่ยวโยงในเรื่องของ ไลฟ์สไตล์
อืม
ความฝันแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการวางแผนชีวิตหลายๆอย่างซะมากกว่าครับ
กลับมาเป็นหนุ่มโสด
ครับ
อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
มีเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับผมในมุมของเรา
<sighs> เอาจริงๆก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยครับพี่เพราะว่า มันเป็นสถานะที่เราไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้เป็นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้รู้สึกโสดแบบนี้มานานมากๆแล้วครับก็รู้สึกแปลกๆหน่อยครับ
แล้วมันใช้เวลาตั้ง10
อืม
ปีที่คบกันมาพอเรา
มาลดสถานะอืม
ลดสถานะปุ๊บเราปรับตัวยังไงบ้างวิคเตอร์
ก็ เอาตรงๆก็คือ ต้องเรียกว่าพยายามจะปรับตัวแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาครับพี่มันก็ผมก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เก่งกาจอะไร
อืม
<laughs> ก็รู้สึกว่าอาจจะหลายๆเรื่องอาจจะต้องใช้ระยะเวลาใน การปรับตัวกันไปครับ
อืมขออนุญาตย้อนถามหน่อยแล้วกันว่ากะช่วงที่ตัดสินใจว่าจะลดสัมพันธ์กันนี่คือมีการพูดคุยกันในมุมไหนกันบ้างครับ
ได้ครับ มีครับจริงๆแล้วก่อนที่ จะลงประกาศในโซเชียลอะครับก็มีการคุยกันมาตั้งนานแล้วประมาณ เดือน2เดือนได้แล้วครับก่อนหน้านั้นก็มีการคุยกันตกลงกันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วว่าเราจะยังไงกันดีอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เหมือนเราแบบยังก่อนหน้าที่จะน้องจะประกาศยังมีโพสต์แบบว่าเอายัง เหมือนลงเพลงอ่ะ
อืม
บอกมาเลยจะคิดยังไงเอออันนั้น
อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยวผม
อ่า
ไม่ความรู้สึกเราใช่ไหมอันนั้น
ไม่ใช่ครับคือผมไว้ผมยาว
เออ
<laughs> แล้วเหมือนกับว่าช่วงนั้นเหมือนกับว่าผมก็มีถ่ายซีรีส์อีกหลายเรื่องอะครับแล้วก็ด้วยบรรยากาศที่ว่าผมต้องเล่นเป็นชาวล็อก
เออ
อ่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยฟังเพลงพี่หนุ่ยเยอะช่วงนั้นก็เลยโพสต์ไปอันนั้นไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับก็แค่เหมือนกับว่าช่วงนั้นเราอินกับบทมากเกินก็เลยแบบใส่เพลงนั้นไปครับผม
า
เรารู้ไหมครับว่าปัญหาของความสัมพันธ์ว่ามันคืออะไรเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็อะไรที่เป็นเรื่องประมวลที่ทำให้เราต้อง ตัดสินใจนี่กัน
ครับจริงๆผมคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรในแต่ละคู่ในแต่ละคนมันก็จะมีจุดที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปครับอย่างของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ช่วงเวลาที่เราเติบโตขึ้นครับบวกกับหน้าที่การงานของเราในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยที่มันไปเกี่ยวโยงในเรื่องของ ไลฟ์สไตล์
อืม
ความฝันแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการวางแผนชีวิตหลายๆอย่างซะมากกว่าครับพี่แล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะคิดวันนี้ตัดสินใจพรุ่งนี้หรือว่าเพิ่งคิดได้เมื่อเช้าตัดสินใจตอนเย็น
อืม อืม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราสองคนเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ ใช้ระยะเวลาในการ ถามใจตัวเองมาค่อนข้างนานแล้วครับ
อืม
ครับ
นานนี่คือเป็นหลักปีไหม
หลักปีครับหลักปีครับ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เราสร้างความสัมพันธ์กันมานานขนาดนี้ครับก็เลย
นานมากอืม
ไม่ได้ตัดสินใจในช่วงเวลาสั้นๆแน่นอนใช้เวลาคิดกันมาค่อนข้างนานแล้วครับ
แต่ก็มีมุมที่พยายามจะยื้อความรู้สึกนี้ไว้เหมือนเช่นกัน
<laughs> ทำมาหมดทุกทางแล้วครับ
ครับผมเออ
อืม
ครับ
มันเหมือนแบบพอเราคุยกันปุ๊บเราลองปรับจูนกันใหม่แต่สุดท้ายพอมันไม่ได้เราก็ต้องจบอย่างนี้ใช่ไหมพี่เตอร์
ไม่ได้
ก็ ครับ <laughs> ก็จริงๆแล้ว
อืม
เรียกได้ว่า มันเป็นการ สมัครใจเต็มใจกันทั้งสองฝ่ายมากกว่าครับผมแล้วก็จริงๆแล้วผมเป็นฝ่ายถามเขาเองด้วย
อืม
ว่าเออมันเป็นอย่างนี้มันเกิดเรื่องราวประมาณนี้ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะยังไงกันต่อดี
อืม
ครับผม
อืมแล้วเรามีความรู้สึกเสียดายเวลาหรือยังไงบ้างไหมคะพี่เตอร์
แน่นอนอยู่แล้วครับก็เสียดายครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องเดินต่อไป
อืม
นะครับผมเลยรู้สึกว่ามันก็เป็นเรายังมีประสบการณ์มีความทรงจำดีๆที่เราทำกันมาเยอะมากเลยครับพี่
อืม
ถ้าสังเกตว่าผมใน IG เนี่ยผมยังไม่ได้ลบโพสต์
อืม
ไม่ได้ลบรูปหรือว่างานเก่าๆที่เราเคย ทำด้วยกันหรือแม้แต่ว่าอะไรที่เราเคยไปเที่ยวอะไรที่เรามันไม่ใช่งานนะครับที่เราทำด้วยกันผมยังไม่เคยลบครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะลบด้วย
อืม อืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะครับแล้วก็มันผ่านไปมันไม่ใช่เรื่องราวที่ไม่ดีมันเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าอยากให้มันอยู่ในชีวิตของผมเอาไว้ครับก็เลยไม่ได้เอาออกครับ
อืม มันคือความทรงจำที่ดีของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นมา
ที่มันเกิดขึ้นใช่ครับ
อืม
ผมมองในมุมนั้นมากกว่า
เออเออเออก็ยังแต่ว่าก็ไม่ถามก็ไม่ได้เพราะว่าคนก็
อืม
พุ่งเป้าไปว่ามีแบบมีใครเป็นมือที่สามหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
มือที่สาม
อันนี้ผมยืนยันตรงๆครับว่าไม่มีมือที่3ครับพี่เพราะว่า
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างที่บอกไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับมันเป็นเรื่องราวของเรื่องไลฟ์สไตล์การเติบโตขึ้นทั้งผมและเขามากกว่า
อืม
เพราะว่ามันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะผมเชื่อว่ามีพี่ๆหลายคนพี่ๆหลายหลายคู่อะครับที่เขาเข้าใจสถานการณ์แบบนี้แต่ว่าก็มีพี่ๆบางคนที่เขาก็ไม่ได้เห็นภาพอย่างที่ผมเจอเขาไม่เข้าใจแต่ผมเข้าใจนะครับเพราะว่าแต่ละคนอย่างที่บอกไปว่าเรามีประสบการณ์ในเรื่องมุมมองความรักเนี่ย
อืม อืม
ไม่เหมือนกันหรอกเราแต่ละคนก็จะเจอประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปของผมก็
อืม
จะเป็นในเรื่องราวลักษณะเรื่องของการเติบโตซะมากกว่าครับเรามีความฝันของเรา เขาก็มีความฝันของเขาต่างคนต่างมีสิ่งที่อยากทำทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า ไม่มีเรื่องราวของการเป็นมือที่3เลยนะในความสัมพันธ์ทั้งของผมแล้วก็ของเขาด้วย
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ตอนระยะเวลา10 ปีพอถึงว่าหลายหลายคนก็เห็นว่าคู่เราค่อนข้างที่จะสนุกและมั่นคงด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่กลายเป็นว่าทั้งคู่มีปลายทางที่ไม่เหมือนกัน
ครับจริงๆผมก็ยังสนุกนะ
เออเออ
แม้กระทั่ง วันสุดท้ายหรือทุกๆครั้งที่เราคุยกันหรือหลังจากที่เรา จบสถานะกันไปแล้วเราพูดคุยกันเรื่องงานเรื่องอะไรอะเรื่องครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่างานค้างต่างๆที่เราเคยคุยกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็รู้สึกว่า ก็ยังสนุกนะแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่ว่าอะไรอะชีวิตมันต้องเดินต่อครับพี่
เออเออ
ก็เลยแบบว่า ก็ให้มันเป็นความทรงจำที่ดีไป
ค่ะ
แล้ว
ครับเป็นประสบการณ์ที่ดี
หลังจากวันนั้นที่ลบที่โพสต์กันมาลดสถานะกันแล้วได้มีการพูดคุยกันเพิ่มเติมไหมครับ
ก็คุยกันเรื่องงานครับพี่
อื
มีคุยกันเรื่องงานอยู่ครับแล้วก็งานค้างหรืองานอะไรที่ผู้จัดการได้เคยขายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ยังต้องคุยกันอยู่ครับพี่ถ้าเกิดในอนาคตมีการเจอกันได้ร่วมงานกันก็ร่วมงานกันได้ปกติครับ
ม
เออก็คือไม่ได้ก็คือเราตัดสินใจลดสถานะร่วมกันไม่ได้มีการ
ใช่ครับ
อืม
ผิดใจกัน
ไม่มีครับไม่มีครับจบได้ดีครับจบได้ดี
พิกเล็ตก็ให้สัมภาษณ์ไปเหมือนกัน
อืม
ครับ
เราได้ดูปิดเขาบทสัมภาษณ์ของเขาบ้างไหม
<laughs> ไม่ได้ดูครับพี่เดี๋ยว ครับ
เออเออ
<laughs> ไม่กล้าดูครับ
เออเออ
ฮะ
ความรู้สึกเราตอนนี้ก็คือยังมัน hurt อยู่บ้าง
อ่า ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะมันก็ใช้คำว่า hurt ก็ได้ครับพี่มันต้อง10 ปีอะเนาะ
อืม
อืม
มันถ้าผมบอกว่าผมไม่รู้สึกอะไรเลยก็น่าจะโกหก
อืม
ครับก็รู้สึกครับยอมรับตรงๆว่าก็ มีจังหวะที่เราแบบ เป๋ๆ
อืม
ประมาณนึงเหมือนกันผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะดูออกว่าผมแบบอยู่ดีๆก็
เออเออ
มีช่วงไม่เล่น IG แล้วไปโผล่ไปไว้ผมยาวอยู่ต่างประเทศไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พยายามหากิจกรรมทำไม่ให้ตัวเองแบบว่าอยู่บ้านว่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดแบบว่าไม่ทำงานผมก็จะไปออกกำลังกายไปซ้อมกีฬากับเพื่อนๆอยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ช่วงนี้
นั่นแหละผมก็มีวิธีในการหาทางออกในเรื่องของความรู้สึกตรงนี้
เพราะถ้าอยู่เฉยมันก็จะรู้สึกเหงา
ผมก็เป็นเหมือนทุกคนแหละครับ
ปวดคิดถึงเนาะ
ใช่ตกกลางคืนปุ๊บมันก็จะ อะไร มันก็ ใช้คำว่าเรา ไอ้คิดอยู่ดีๆคิดถึงไหมมันก็ไม่ใช่ลักษณะนั้นแต่ว่าแบบบางทีผมกับเขาเราใช้เวลากันมา10 ปีอะครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนหรือว่าเราไปกินร้านอาหารอะไรที่เราเคยกินด้วยกันอย่างเงี้ยมันจะต้องแวบมาอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า เราพยายามอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆผมโชคดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากครับที่เขาแบบว่า เขา เขาช่วยเหลือเราเขาเป็นห่วงเราครับรวมถึงพ่อแม่ครอบครัวของผมด้วยครับเขาก็มีการพ่อแม่ผมก็มีการไลน์มาถามอะไรอย่างเงี้ยว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออ ชีวิตมันก็ต้องไปต่อเนาะเรายังมีคนรอบข้างที่เขาอยู่กับเราแล้วก็เป็นห่วงเราอยู่ครับ
อืมเพื่อนๆก็เป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกันซะเยอะด้วย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออเอออย่างน้อยก็ต้องมีโอกาสที่ได้เจอ ยังเจอกันอยู่บ้างนะ
มีครับมีเจอกันมีเจอกันครับแล้วก็อย่างเมื่อกี้ผมเจอ Apple เขาก็เออให้กำลังใจผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า Apple ก็เป็นเพื่อนกับพิกเล็ตเหมือนกัน
อืม
อืม
ครับแล้วผมกับ Apple ก็เราก็ร่วมงานกันมาตั้งแต่เด็กๆละ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเพื่อนๆเราก็เป็นกำลังใจให้กันและกันกันอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
ฮะแล้วก็ผมเองก็มีแก๊งเพื่อนๆของผมเขาก็ให้กำลังใจเราเหมือนกัน
อืม
ฮะ
เราต้องใช้คิดว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการฮีล หัวใจของเราสักเท่าไหร่
โอ้โหตอบยากมากเลยครับพี่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่า
อืม
มันก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับค่อยๆดีขึ้นทั้งผมแล้วก็เขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มี
ถ้าของเราวัดเป็นเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยตอนนี้เราฮิวได้เท่าไหร่แล้วคะ
อืมเกิน50%แล้วครับ
อืม
อย่างที่บอกไปว่าจริงๆก่อนที่จะโพสต์ลงโซเชียลผมกับเขาได้มีการ
คุยกัน
คุยกันมาก็ค่อนข้างนานแล้วจริงๆเราก็คลิกมาหลักปีแต่ว่าที่เราคุยกันจริงจังก็ประมาณหลักเดือนแล้วฮะหลายเดือนแล้วก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้มันก็ฮีลใจขึ้นมา
อืม บ้าง
ประมาณหนึ่งแล้วประมาณหนึ่งแล้วครับ
อืมแต่ว่า
ฮะ
ก็จะมี สาวๆตอนนี้โอ้ยโอ้ยวิคเตอร์โสดแล้วนะแต่ฉันจะเข้ามาดีเอ็มอะไรอย่างนี้แบบ
อ่า
เปิดโอกาสให้เขาพูดคุยไหมครับ
จริงๆ ตอนนี้ผมกำลังสนุก เอาจริงๆมันก็เพิ่งโสดมาด้วยพี่แล้วก็สนุกกับการทำงานตรงนี้แล้วก็ผมเองก็ยังอยู่ในช่วงที่เราหากิจกรรมอะไรทำอยู่แล้วผมก็ค่อนข้างอินซะด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่า ก็ยังสนุกกับการทำงานแล้วก็ ขอ พัก นิดนึงละกันสักช่วงเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ผมไม่ได้วางแผนหรือว่าตั้งป้อมว่าเฮ้ยไม่เอาไม่คุยหรือว่า อะไรอะปฏิเสธทุกคนอะไรก็ไม่ใช่อย่างนั้นครับแต่เอาจริงๆนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีใคร DM อะไรมา <laughs> ครับผมฮะ
เขาบอกว่าคือให้เวลาให้เวลาเยียวยาหัวใจเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแต่ว่าอันล่าสุดก็คือขี่ม้าฉ่ำ
เออ
อ๋อครับผมก็หากิจกรรมทำไปเรื่อยเนี่ยแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราไม่อยากปล่อย ให้สมองว่าง
อืม
อืม
พยายามหากิจกรรมทำผมก็เลยไปลงสมัครเรียนคอร์สนู่นนี่นั่นขี่ม้ายิงธนูอะไรก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผม
ก็มันเป็นค่อนข้างมันเป็นกีฬาค่อนข้างยากทำไมถึงเลือกกีฬาแบบใช้ต้องใช้ทักษะสูงขนาดนั้น
ครับ เอาจริงๆมันเป็นกีฬาที่มันหาเล่นค่อนข้างยากครับแล้วผมรู้สึกว่าผมไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวมาและจริงๆมันเป็นกีฬาประจำชาติของประเทศฝั่งนั้นนะฮะแล้วผมรู้สึกว่าเออผมประทับใจชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่เราต้องมีตอนผมไปสมัครมันต้องมีพื้นฐานการขี่ม้ากับการยิงธนู มาประมาณหนึ่งแล้ว เพราะว่าไปถึงปุ๊บเขาก็ไม่ได้มาสอน
เออ
basic เขาก็ให้เราขึ้นหลังม้าแล้วก็ซัดเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นกีฬาที่ทำให้เราได้ฝึกสมาธิ
เออเออ เออ
ได้ใจจดใจจ่ออยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างเหมาะกับ เราในช่วงนี้ <laughs> ใช่
ช่วงเวลานี้
มันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะฮีลใจเราในช่วงนี้ได้ดีครับแล้วก็พอเรามีสมาธิเราก็จะมากลับมาโฟกัสกับการทำงานได้ด้วย
เออ อืม
ผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่ส่งเรื่องไลฟ์สไตล์ของเราเหมือนกัน ครับ
เราอยากจะได้เห็นรูปเท่ๆบนหลังม้า
ครับ
อีกเนาะ
ครับใช่ครับมีรูปเท่ๆมาลง IG ด้วย
เออ
<laughs> ครับผมครับผม
โอเคจะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับ